สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Napapron Rodchawang นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคกระบี่ ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับชั้น ปวส 1 แผนกการเลขานุการ รหัสนักศึกษา 034 ค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการประกอบอาชีพ หลังจากจบจากแผนกการเลขานุการค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่มีความสนใจอยากจะเรียนในแผนกการเลขานุการ แต่ยังมีข้อสงสัยว่าหากเรียนจบไปแล้วจะทำอะไรหรือจะทำอะไรได้บ้าง วันนี้พี่มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากน้องๆกันค่ะ แน่นอนค่ะ หากเรียนแผนกเลขานุการ งานแรกที่จะทำได้คืองานเลขานุการค่ะ 2. พนักงานต้อนรับ 3. งานการพิมพ์ 4. งานชวเลข 5. งานจัดการเอกสาร 6. งานธุรกิจ 7. งานประชาสัมพันธ์ 8. งานส่วนตัวค่ะ ในส่วนของงานส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทำในร้านขายเอกสาร รับจัดสัมมนาค่ะ ปัจจุบันนะคะสังเกตได้ว่าในหน่วยงานต่างๆจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งเลขานุการผู้บริหารงาน ในฝ่ายงานทั่วไปค่ะ และยังมีอีกหลายตำแหน่งที่นักเรียนที่จบจากแผนกการเลขานุการสามารถทำได้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้สำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเรียน อยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ